ไหน
แล้วมันไม่
หอยนางรมสดๆนะฮะ
เจอกันไหม
ป๊าด เอาหอมเจียวด้วย
ไม่ใช่วันนั้น
ใส่หอมเจียวเลิศบีบมะนาวอ่ะ
ใครแล้วใครเมา
เพื่อน แบบออฟ
ออฟ
มาห้องน้ำเลยหนูบอกว่า
เดี๋ยวพี่บอกตัวว่าตัวเองเมา
ไอ้ครับมึน
ไอ้ออฟขาห้องน้ำเลย
นี่
ค้าห้องน้ำเลยไปจะเอาบ้านหลังนี้ออก
อืม
บ้านใหม่บ้าน
เออ
เป็นไงหวานไหม หวานเจี๊ยบเลยไหม
ไอ้คอเป็นนักคู่กับพี่เฮ้ยทำอะไรกันวะ
ไปกันอย่างสวยเลยนะ
โอ้ยก็ไป
ไปกันอย่างสวยเลยนะ
บอกพ่อแล้ว
อีกมาทำมา
ไม่ต้องไปเอาออกหรอก
<laughs>
ไม่มันจะบังหลังบ้านเลยแล้วเขาก็มาไอ้นี่หลังบ้าน
เออยายสูยินนะ นอนเลย
นี่ พี่เอใช่ไหมว่ากลุ่มได้ที่มากอ่ะเนี่ย เนี่ยเออพี่
ไม่ได้ขับรถกลับบ้าน
เพราะมันมีรั่วอยู่นี่ เขามาไอ้นี่รั่วพี่ไง
Happy birthday ค่ะ Happy birthday ค่ะ Happy birthday ค่ะ Happy birthday
ไม่มีนะนิงแก
ไม่มีใครลิงให้มาริกาเลยอ่ะ
อาอย่าคนอื่นยังไม่หมด
เอาน้องฉัน
นี่ฉันเรียนใหม่เธอยังไม่หมดตอนนั้นน่ะ
อย่านุช อ๋อแม่
ก็ยังไม่หมดกันนะจ๊ะ
ไม่ฉันเรียนของเธอไงยายนี่แช่แก้วอยู่ไง
ช่างกล้าเนาะยายนี่แช่ คืออะไรก็เดาแต่หนูนี่ผิดหมดนะสำหรับเมียหลวงคนนี้
ยกเลยเหรอ
ใส่ร้ายเมียน้อยตลอด
ยกเลยเหรอ
ไม่ดี
อันนี้คือปรุงแบบสำเร็จมาแล้วใช่ปะ
ใช่
ปาด
ยกแล้วก็เข้าปากเลย
แม่น้ำแข็งกระเด็นตกแล้วแต่นินทาฉันอยู่แต่ฉันหูไม่ดีแล้วหูอื้อ รู้ว่ามีคนนินทา
หวานเจี๊ยบ
กินหอยเล็กไหมคะ
ไม่เอา หอยเล็กหอยใหญ่ก็บ่อยาก
หอยย่าหอยเล็กเหรอ
แต่อร่อยจริง
การท่าหน้าคึกแล้วมึงจะทำยังไง
เอาก็
หนูถามว่าการธนาคึกทำไงบอก เออบ้าบอก
พวกวิ่งอ้อมบ้านนะ
วิ่งแล้ว
ทะเลทะเล
มึงจะให้กูออกมาวิ่งตอนกลางคืนบอกว่า
เลยสิตาม
วิ่งอยู่ในบ้านนะ
ไม่อิ่มแล้วเธอ ฉันกินไม่ได้เพราะว่า
คนละตัว
อืม
น่าเกิด
เก่าแล้วบอก
ปากเสีย เนาะใครเถ่าเนาะ ใครเถ่า
สัญญาบ่มีหงอก
ก็แล้วบอกฟันบดีเนาะ
สมมติจะไม่ได้ยินนี่อันเนี้ย
No manner no manner นะ
สวยมากสวยทุกอันเลยอ่ะ กล้องใคร โอ้สวยมากส่งให้หน่อยนะ ไหนเอามาดูดิเอามาสไลด์ดูใหม่ดิ
หน้านางลมไหม
นี่ก็น้ำขวด
แมงเม่าไหม
เออส่งมาส่งมา
มึงจะกินแมงเม่าเหรอ
ไม่กินให้เพื่อน
สวยมาก
ตายก่อน
ให้เพื่อนเทสก่อน
เลิศ
พี่นุชก็สวย
พูดอะไรออกไปเมา
อะไรคะคุณลูก
สวยมากคุณแม่ คุณแม่กึ่มแล้วหนูรู้ <laughs> มาอีกนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะเลิศห่อห่อเออเลิศมาพี่นุช
พี่นุช
พี่นุชพี่เอมาห่อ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 
พี่ออสยังไม่ห่อห่อกับมึงละมนมึงก็ห่อห่อ
โอ้ห่อห่อหลายที่แล้ว พักก่อน
ใช่ก็ขอบคุณเจ้า
อย่ามาริดน้ำเปล่านะ
บอกว่าให้พี่ออสหยุดก่อนห่อห่อหลายรอบแล้วก็ว่า
เออ น้ำเย็นๆล้างคอดีนะมน
นี่ก็เกินเปรมติลสุลานนท์ไปเว้ย
กินหอยใหญ่คนเดียวอ่ะ
เออก็มาหอยเนาะดู